เหยียบไปเลย พอ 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 มันลงแล้วฝั่งหนึ่ง ยกเลย โอ้ มืดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าจะเปิดกล้อง ฝนเริ่มมาอีกแล้ว มืดตึ๊บ มืดตึ๊บ ฟ้ามืดตึ๊บ สวัสดีพี่น้องป้องปายชาวยูทูบ ช่องออมสินออนทัวร์ ยังอยู่กับหน้างานเสี่ยตะอยู่เด้อ เร็วพี่ สบายแล้วว่ะ เร็วๆ เร็วๆ ผู้รับเหมาเราจะมาอีกแล้ว เริ่มร่มเย็นดีๆ แล้ว ไปเด้อลูกพี่เด้อ ไปเด้อ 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 มา เอาไป ดินตรงนี้บ่อยู่จักเทื่อนี่ เหยียบเป็ดหน้าเป็ดหลัง ทั้งสิพังออกอีก มาอีกแล้ว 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 <laughs> เพราะว่าได้มันมืดไปแล้วพุ่น มันนี่ ก้อนกำลังหยดมาพี่น้องเอ้ย ผู้รับเหมารายใหญ่ วิ่งไปหยุดไปเด้ เพราะว่าฝนมาไล่ ลงมายังเนาะลูกพี่ มาเยี่ยวบ่หรือไปอะไร เอาอะไร หลบรถเขา ให้รถเขาไปก่อน ทำไมไม่จอดแบบหน่อย ไอ้เฮ็ดดับเด้ เร็ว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  เขาย้อนดากไว้นี่น้ำก็ได้เด้นี่ บ่ต้องเข้าไปลึก แต่ว่าให้มันเข้าไปข้างในก่อน ยามมันเข้าได้แล้วว่า เดี๋ยวคันฝนตกมาเข้าบ่ได้ หยอดแถวนี้ หยอดแถวนี้ ทั้งนอกๆ ตกอีหลีเด้พี่น้องคุณ กำลังเป็นสายเป็นสาย กำลังนี่ กำลังหยอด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 มา เพราะว่ามันมีเครื่องผลิตก้อนเมฆนะอยู่หั่นนะ โอ้ ฟ้าเหลี่ยมเลยพี่น้องเอ้ย ฟ้าเหลี่ยมเพียบภาพไปตรงนั้น พอ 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 หนี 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 พอ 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 มาแล้วเจ้าม่วงแต้ม เลยไปเลยไปเลย พาฝนมานำอีกแล้ว เข้าใส่ พูดอะ ในสุดเลย บ่ฮอดทางในแล้วมันบ่ มา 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 เข้าไป เข้าไป ไป ฮอดใส่เทหันละ ไป เหยียบ เหยียบมาลูกพี่ ไปหาดูถูกเขาว่าเขาเข้าบ่ได้ โอ้ รถเขาละแรงแท้ รถเขาบักอย่างแรงเลยว่ารถเขาเข้าบ่ได้ อย่างแรงเลยนะ พาฝนมานำเตะ ไปขึ้นมาบ่ได้พาฝนมานำมันน่ะ ได้เที่ยวเดียว ได้ที่ได้เที่ยวเลย มาลูกพี่ออกมา ก็พาฝนมาด้วยเด้อ เจ้าม่วงแต้มนี่ ดินที่สวยนะ เร็วๆ ลูกพี่ ให้ดีพี่น้อง พุ่นมืดคืออยู่พุ่น มื้อเช้าแล้วก็ได้จักเที่ยว มื้อเช้าแล้วก็ได้สามเที่ยว ฝนตกค่ำแล้ว พูดอะ บ่ตรงเลย มืดตึ๊บมาปั่นนี่ แต่ใครในอยู่หน้าบ่อบ่ตกดอก บ่อที่อยู่ช่วงฟังนี่ ฟังฟ้าแจ้งๆ หม่องบ่ออยู่ บ่ออยู่ แต่หน้างานมืดตึ๊บนะ ไปไปเลย สุดใส่จอดหันเลยลูกพี่ แรงๆ เด้อ แรงอยู่แล้วคือว่าอันบ่
ปั๊มมันบ่ดีเลย
ขนาดปั๊มบ่ดียังเข้าฮอดบ่ออยู่ ใส่เบิด ใส่เบิด ใส่เบิดลูกพี่ ใส่เบิด ใส่ไปเลย เหยียบ เหยียบ ไป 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 มักบ่ได้เลือกเอาเลย พอ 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 เข้าไปหลายเลย ขันดันเสียตาว่า <laughs> มีแต่โบกโบกเข้าไป เทฮอดหม่องแล้วต้องได้ดันออกมาเนาะ
จะรถแรง
แต่ของแรง เสียงท่อบ่ดังมันบ่คือขับรถตั๊ว มันต้องเสียงท่อดังๆ จักหน่อย ตัวนึง
เกี่ยวไว้ข้างหูไว้คล้องรถ
<laughs> อันนี้คือรถแรงเนาะ คันมักเสียงดังฟังผู้เดียวโลดติ ไป เนี่ย ฮ้องก๋วยเตี๋ยวเด็กๆ พอได้ฟังอยู่ บอกก๋วยเตี๋ยวเราว่า ไป ไป ไปดัน ซ้ำฝนบ่ได้มา
ได้มาฮอดเท่าไหร่แล้วน่ะ
หยดมา หยดมาแล้วน่ะ ฮอดแท้
ออกไปทางเมืองทองแล้ว
ออกไปพุ้น
เข้าเมืองทอง
แม่น
เขื่อนแล้ว
ออกประตูพุ้นละ ประตูระบายน้ำพุ้นละ เดือ นั่นเด้อ เหยียบ มันมีเทคนิคการดันนี่เด้พี่น้อง รถไถเนาะ บ่ใช่ว่าแต่แฮงรถขาอย่างเดียวเด้ ดันแต่ดิน แต่ดินดันง่ายๆ ดินเนาะ ดินมันบ่เปียกอยู่ห้องแบบว่าบ่หนืดนะ ดินมันบ่หนืด ดินมันเป็นก้อนดินดันง่ายอยู่ มันว่าดินมันบ่เหนียวว่าง่ายซะ แต่อัดแล้วแน่นเด้ นี่ เดี๋ยวนี้แน่น แน่นติ๊กเลย 3 บาท 3 บาทเรียบร้อยกองหนึ่ง เรียบร้อย เลือกมักบ่ได้เลือกเอาเลย ยังบ่ได้จักหลุมอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ ถอยลงเลิกๆ รถแรง ฮะ โอ้ ไปพุ้นจังหวัด อ้อมไปพุ้น อ้อมไปทางประตูน้ำพุ้น มา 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 บ่ต้องหนีไกลๆ ดอก อยู่ใกล้ๆ นี่แหละ เหยียบแหน่คันเร่งอะนะ แพงไว้หยังเดี๋ยวนี้ ว่า ข้าแต่หยองอยู่หั่นล่ะ อ้วลงใส่ไปเลย เอาเลย ตามสบายเลย ฝนมาดีดีเสียตา นึกว่าจะวันสิบ่มา มันเริ่มผิวมาแล้ว เฮ็ดไปพุ้นนี่เลย ไปโนนทอง ไปเอียงไปพุ้น ไปที่เขาไปทางภูเวียงพุ้น ส่วนมากก็อ้อมไปละ ประตูน้ำกุดแคนไปพุ้นละ ทางมันไป ก็ไปออกไปพุ้น ไปทางหน้า ทางหน้าเขื่อนพุ้น เอาละเอาละฟ้าไทยมันสิคูออก ฟ้าไทยสิรุดทิ่มว่าเฮ็ดแห้งไร
มาไว้กับบ่อยู่ดอก
ไป บ่ตกไว้ไปทั้งบุญ บ่มีบ่มีก็แล่นรถอยู่หน้าบ่บ่มี
ยันมาน้องสายอยู่บ่อยู่แกงตกเนาะจังไง
ไหนบ่ตกมันไปแล้วพุ่น ว่ามันออกไปประตูน้ำกุดแค้นแล้วพุ่น บ่มาดอกทางนี้ มันย่านแม่แรงบ้าไปแล้ว
คือเก่าสวมเลยอยู่นี่
บ้าไปก็ว่าฟังดิ ไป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  เจ็ดอีตัวแรงนะตัวหล่อเด้อ พี่เท่ วิ่งแบบนี้มันเท่มันสบาย เท่แบบแล้วก็ ดัน ดันหายดันหายแต่ไม่ เบื้องส่งคือติดติดแต่บ่ติด ว่า จะฝ่ามาจะฝ่ามา บ่ได้ฮอดเวลาเลิกงานอยู่ ให้เลิกงานก่อนขอเวลาอีกประมาณจักชั่วโมงหนึ่ง นะ กับทุกคันแล้วนะพี่น้อง เราคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อไม่มีใครหาคอนเทนต์ให้เลยคลิปนี้ ไม่มีใครมันดินมันแหนนเด้อมันบ่เลยบ่จม แต่ว่าจากมันไปหนาบ่อแล้วว่า หนาบ่อมันมึน เราคลิปนี้จบเพียงนี้ก่อนสวัสดีครับ
ผมมาม่าวะ
มันล่มมาทางผีอยู่เด้อ เออมันล่มขึ้นมาผีอยู่เด้อมันล่ม แต่คันมันล่มไปถึงบ่มาคนล่มขึ้นมาผีแม่ คันมาบ่ฮอดเฮาก็เป็นเกี่ยวเขาทั้งหมดเกี่ยวเขาทั้งม่วงไปทั้งหมด บ่ฮอดเฮาดอก ไกล เด้อ ก่อน ไปไป มืดเบิดเลยทั้งหมดตกแท้ทั้งหมดตกแห้งพร้อม วันซุ่มตลาดนัดเข้าป่า